เอาสบายดีนอะนทำผสมเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เอาประทับใจลายเนาะเป็นคลิปที่เศาลีเนาะได้ตัดสินใจนี่ออกจากบ้านจากเหอนเนะาะจังซีอลไรพี่น้องเลยนี่จากบ้านจากเหอนไปอยู่ในเมืองเนาะรีไปอยู่นน้ำลูกเนาะไปยุ่นน้ลูไป่นน้ำลูกแล้วก็ตั้งห่อตั้งเหอนอ่าบางเทื่อได้พวมาอยู่นนะําเนาะอันเก็บแสงนี่เฮ้ยสลายเอาเอาไปนําบ่หรือบ่ไปบ,อบ,อบอ่อันบ้านเขามีเหือนนะจะเอาไปเนะาะตอนนี้ปารีก่อนเนาะ โอเคทำผสมจังซีแหละก็ถือว่าทัศน์สินใจย์บ่บ่มีผู้ใดบังคับมันบ่อยากไปผู้เดียวบ่กบอกอยากไปอยู่บ้าลนะอยากไปอยู่ผู้เดียวหนึ่งไปยูเดียวบบมีพระห้ามเนาะก็อยากไปอยู่น้ำลูกเนาะพี่น้องเอยก็ถือว่าบาบุญนำอ่านั้นนี้เนาะทำผสมเนาะก็ถือว่ามีมีดินอยู่ร่างเหงื่อดินติดกับเหือนดินขล้องพ่อแม่บาบุญนำเนี่แหละแล้วเขาจะจะค่ายพี่น้องเอยถ้าว่าท่านใดอยาก ช่วยเลือกซาลีในการซื้อดินแล้วก็ปลูกบ้านเนาะให้ครอบครัวของซาลีก็อย่าลืมเนาะติดต่อหาบ่าวบุนำได้เนาะ่านว่ามีห้องมีเฮื่อนแล้วก็อยู่บ้านเลยเนาะน้องเนาะคมไม้ก็คือบ่าวบุนำได้ล่มแล้วพี่น้องเ้ยไปก็ดีก็หรือว่าเอาแต่ต้นจำเป็นก่อนกระไดเนาะคันหอมมีห้องมีเฮื่อนแล้วเขาจึงค่อยเอาไปเอาเอาตัวต้นมันจำเป็นเนาะทำไว้ก่อนก็ได้เขามีเฮื่อนแล้วเขาจึงค่อยมาค้นตึมท่านึงเนาะ ก็ถืว่าพุ่นอยากได้เหินพี่น้องเลยแล้วก็เดี๋ยวบ่าวบุญนำจะให้อีพ่อไปล่มทางมีมีเจ้าของดินเนาะที่เราติดกับบ้าเหินของเบาบุญนำพ่อเบาบุญนำเนาะอยู่ที่หลังบ้านบางทีเบาบุญนำไปเบิ้งบุญนันแล้วพี่น้องเลยก็คือว่าไมนดินอีพ่อมดแท้จริงบ่าแมนพี่น้องเลยเนาะก็ถือว่ามีอย่างตึมเครื่องนึงลงไปล่มพุ่นกับมันเขาเจ้าสิยคายเดี๋ยวจะราคาเท่าใดนั้นก็อย่าลืมเนาะขอให้ทุกคนได้ ซ่วยเลือบาๆนำเลยเนาะถือว่าจะซื้อดินแล้วก็ตั้งเหินให้ซาลีเพราตอนนี้พันยักออกไปอยู่นอกแล้วพี่น้องเนาะคนบริยักอยู่แบบนี้แล้วฮะเราเป็นครั้งแรกตัวครอบครัวทำอิฐที่มีการเปลี่ยนแปลงเอออันนั้นเมียนไว้บ้านเฮามีเหินน้องเฮาจึเอาขึ้นเหินน้องเอาเนาะเมียนไว้ดีๆมอแฮทแต่กระโปที่เอฟซีได้ช่วยเลือกเอาไว้นี่ก่อนเนาะขนาดขึ้นหอขึ้นเหินอะไรจะค่อยเอาไปพี่น้องไอ้ตอนนี้เอาไปแบบตัวใดที่จําเป็นก่อนเนาะซาลีก็โอ้ยตัดสินใจทีม จังเ ah, pues ี á, teachers, 8, nah on, la, ่แล <kindergarten. S 1> ้วพ <t> ี <str> ่น้องเพื่อสักก็อพยพได้สำสพี่น้องเลยสักก็อพยพที่เมื่ออยู่บ้านอยู่เมืองเนาะก็คือว่ายกใจกับน้องที่ตัดสินใจไปอยู่กับลูกกับเตราะที่บาบุนนำก็จะบอเป็นคนละเมียหันอยู่บุรีเนาะอยู่หลังมักห่วงเนาะมังห่วงก็เอาเอาเราไปอยู่ผู้เดียวอยู่เฮือนเขาบางนู่นพี่น้องเลยส่วนนี้เอ้าน้องน้องชื่ออะไรอาวเกือบตีย่องกับคาดเพี่น้องเนาะ ว่าถือมาเย็บจังาแล้วไปฮอดบ้านกันมีลายุเกือบินเนาะไปเย็บยมเถอะครอบอันครอบเจ้าบ้านจเจ้าเฮือนเด้อ่าบังหอบเฮือนท่าเดอ้อเชียวหอบเพ่อนท่ายือเพื่อนเด้ออ่าอ่าคอยสิไปอยู่น้ำลูกน้ำเตา้าไปอยู่น้ำลูกลูกชายอันลูกย,ย,ยิ่งอีเต้าในจอมอีจอม,จอมบ่ต้องเป็นห่วงเดอ้อบ่ต้องห่วงเด้ออ่าไปพุ่นกะสิให้ลูกมีอนาคตอะไรทำได้เฮียนเนาะอ่า จังซีเราทำผสมเนาะกาถือว่าจีได้พาฮานองเพิ่นเดินทางกลับเนาะไปเถอะหาไอ้จับตัวได้เลยให้อาจับย,ยังชวยเลยน้องจิพแอร์บอกนักเติมจะค่อยค่อยหิ้วไปเนาะเพราะไอก้กามีอันเครื่องที่จะหิ้วไปคือกันพี่น้องเลยเพราะบ่าบุนนำการนี่ลังเบียเนาะที่เอามากินมือที่สรุปมันบ่าบุนนำก็ต้องเอาเมือพี่น้องเลยเอาเมือเขาจอกู้ได้สั้นจะจะบันน่นเนาะคนห่างวอนได้ก็ต้อง อ่าเฮ็ดจังนั้นพี่น้องเอ้ยอ่าเอามาแล้วบันนั้นเอาเมื่อเขาก็ต้องเอาเมื่อพี่น้องเชื่อกาเส้นกายสมนาเขาเอาเมื่อให้เขานี่คือจัญญบันกษัตริย์พูดแล้วไม่คืนคำพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าต้องมีความอดทนพี่น้องเอ้ยอ่าภาวาผู้นำต้องอดทนสื่อสัตว์เนาะเจียละทีนี้ทีนี้น้องลีก็ได้เดินทางกลับบ้านพี่น้องเอ้ยดีอกดีใจกับน้องที่เพิ่นจะได้เมื่อบ้านเนาะซึ่งว่า โอ้นะก็ถือว่างัวเป็นเลี้ยงอยู่บ้านนู้นเลยก็แล้วบ่น้องเนาะที่เอฟซีอ่าให้เลี้ยงน่ะทำผสมเนาะถือว่าจะได้มาให้ลมลมบุอีพ่ออีแม่ตัวจริงก่อนเอฟซีได้ซื้อมาให้ซาเี่ซาเล่ก็ซำทีนี่ไปพุ่นก็แสดงว่าต้องเป็นเลี้ยงพุ่นเนาะมีงัวตอนนี้นะเพื่อว่ายังพี่น้องเพื่อสร้างให้เราเข้มแข็งเรามีห้องมีเือน แล้วก็เรามีสัทราวาซิ่งเลียงเพื่อจะได้เป็นที่เพ่งของผู้ทายที่จะมาเอาเนาะเพื่อบอกให้ขาเจ้าดูทุกมินประมาทนี่ยังบอกให้ขาตีขาหิี่ยังแหละทำสมเนาะคืดว่าให้ขาเจ้าเอาเป็นครอบเป็นครัวเป่ามนงก้าขึ้นอยากให้น้องเพิ่นได้เป็นครอบเป็นครัวได้เป็นหอเป็นือ่แล้วจะหาเล่นสมุนัวตัวเล็กให้เพิ่นให้เพิ่นมีอยู่มีกินให้เพิ่นเป็นพลเมืองตัวไปถหาได้เป็นครอบครัวทุ่ดีพี่น้องเห็นเนาะที่จะได้ทดลอง น, rồi, น้องันก็ตัดสินใจละตอนนี้แบบกกระเป๋าแบกบเสื้อผ้าเลยพี่น้องเอ้ยนี่จากบ้านเกิดมืองนอนตัวเองไปอยู่ที่บนใหม่้องว่าคงจะดีขึ้นกว่าเดิมเนาะน,น้องติ๊กอ่าน้องลีเอ้ยเจ็บตีนเหรอ อาทนนะเนาะอาทนไม่ได้บังคับเพิ่นเพิ่อนอยากไปอยู่เนาะแล้วก็เพิ่นก็อยากมีบ้านมีเฮือนพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าก็บ่าวบุญนำเองบ,บ่าวบุญนำก็บ่ได้บังคับเพิ่อนจ,จริงๆกะอยากให้เป็นแบบนี้แหละแต่เมื่อมือนี้ขเขาจะตัดสินใจเองดีอกดีใจเนะาะที่ได้ดึงดึงเรืงเตาแล้วกะ มันกระชีกับขึ้นไปห้าบาลบนน้ำโอ้ดีใจพี่น้องเลยมีการพัฒนากล้องขวเฮ้ยจะได้ก oh, <c oughs> ับก่อนเนาะบาลบนน้ำแยกินนาร์เบอรนึงกับพี่น้องเลยเอาไปไว้ยูนิตเลยน้องเด้อ น oh, ้ำหน่งโอ้บงพาะน้องซาลีอยากกินน้ำป้อนเขาด้ฮาลูกเออได้แล้วพอำนกด้แล้วบ่ได้แะโอเคโอ้โหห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 มา คนเครื่องกลับบ้านเนาะซาติกอ่ากลับบ้านพี่น้องเอ้ยเฮ้ยกลับบ้านกับซองกันพี่น้องเอ้ยยังไม่ยอม เออซาลีก็ไปท้ายรถแล้วเนาะ ด้น้องออปเลปนอไหรเอาเครื่ไอ้วาหอเด้น้องลจับไเดนงเด้อต้องเอาเออก็ต้องเข้าอีพอเขาไว้นะเอาหนำเลยหอะโอ้ทำสมไมวยม ฟ้าเดืดีใจเนาะถว่า,วาทานันใดที่ว่าอยากช่วยเหลือซาลีในการซื้อดินและสร้างบ้านบ,านบ,าบนอบบ่หนำขอาวอนนบตอนนี้เลยเนาะเพื่อ <c oughs> ให้น้องเพื่นอนได้มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นเนาะช่วยเด้อ <c oughs> ทุกคนเลยเอาทิมเลยก็ได้ช่ยวยแดนเอาทุกคนเนาะทุกคนที่มีจิตใจเมตตาสัมผัสซาลีนั่นเองกอนเนาะลี่เอ้ยอันยักได้เงอนบ่ ได้เฮืนอนเฮือนงานเนาะเธอมาจะน้อยธรรมดาสามักญกัได้เนาะให้ลูกให้นันอยู่นเนาะก็ถือว่าข้อนำอันอีพ่ออีแม่ได้ข้อได้เดอ้อวะไหมข้อได้เดอ้อปลวกขึ้นง,งามเดอ <c oughs> <นบ S 2> ้อนบเด้อวะอีพ่ออีแม่เอ้ยวะไหมพ,พ่อแม่เอ้ยปลวกขึ้นนั้ลูกเด,อเดอ้อปลกขึ้นแม่ลูกเศร้าเดอ้ออ่าลูกลูกอยากไปอยู่บ้านแล้วลูกไปอยู่บ้านแล้วอ่าอยากอยากมีพ่อ มีพว่มีผู้บ่านวนอยากมีเฮือนมีงามงามมีเฮือนงามแล้วลูกก็จะบกเข้าป่าอีกแล้วอะไ้เข้าป่าอีกแล้วสาธุเดอ้อสาธุาธอีพอ่ออีพอ่อจังสันเราทนผู้สมเนาคือว่าอันนี้เป็นคําควรเสี่ยงคําควรของสาวรีเนาะพนอ,ะอยจะได้ห้อ,อยได้เงนเนอนพื่อน้องเลยกาอย่าลืมเนาะท่านใดที่มีจิตใจเมตตาให้ขึ้นเห็นชีวิตของอ ว่าอของพ่อแม่ลูกหรือว่าคนเฮาอยู่ในป่าคูน่นึงพี่น้องเอ้ยที่ว่าคัดเคลื่อนที่สุดตอนนี้เพิ่นยักมายู่นําไที่ฮาแล้วกัเพิ่นตน้นทืนชีวิตของเพิ่นกะบ่บคือเที่ฮากะท่านใดที่อยากได้บุญกุศลกะอย่าลืมยื่นมือเข้ามาช่วยเพื่อเอาบุญเอากุศลนากันในทอน,นสาธุสาธุเนาอะอาก็ถือว่าคลิปนี้บ่าวบุญนาเองก็จะขอบลาทุกท่านไปเพียงสานี้นแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสาหร,รับคลิปนี้บ่าวบุญนาและซาลีขอาา้ขอก่าวคาวาเสด สบ,บายดีฮัลโหลบายๆเด้อ